ทุกวันนี้เนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยมีอิทธิพลกับชีวิตคนมาก เทคโนโลยีนั้นประเสริฐที่สุดอยู่แล้วในระดับหนึ่ง แต่จะประเสริฐมากถ้าเทคโนโลยีถูกนำมารับใช้ธรรมะ อาตมาคิดว่านี่จะเป็นวิธีการที่ประเสริฐที่สุดเลย เพราะฉะนั้นถ้า เราทำโครงการธรรมะใกล้มือขึ้นมา และทำให้คนทั่วไปเนี่ยเข้าใกล้ธรรมะได้มากขึ้น คนสามารถอ่านธรรมะได้ ฟังธรรมะได้ ดูคลิปวิดีโอธรรมะได้ อาตมาคิดว่านี่แหละจะเป็นความประเสริฐเลิศล้ำที่สุดของเทคโนโลยี ฉะนั้นโครงการนี้อาตมาพูดได้เลยว่าเป็นโครงการที่ดีมาก และถ้าเป็นไปได้มาในช่วงที่สังคมไทยกำลังเรียกร้องต้องการธรรมะอย่างในเวลานี้ ก็จะถือว่าเป็นการมาที่ถูกฝาถูกตัวอย่างยิ่งเลยทีเดียว ฉะนั้นโครงการนี้อาตมาถือว่า เป็นโครงการที่เป็นนวัตกรรม การเผยแผ่ธรรมะร่วมสมัย ซึ่งหากเราทำสำเร็จนี่จะเป็นอีกก้าวที่ยิ่งใหญ่ ของฝ่ายเผยแผ่ธรรมะด้วย ขณะเดียวกันก็จะเป็นอีกก้าวที่ยิ่งใหญ่ ที่เชื่อมคนไทยเข้าสู่โลกของธรรมะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปวัด แต่ว่าธรรมะพระและวัดจะมาหาคนไทยที่ต้องการเสพธรรมะด้วยตัวของเขาเอง โดยวิธีที่ใช้ต้นทุนต่ำที่สุด แต่อาตมาคิดว่าประโยชน์ส่วนที่ผลที่จะเกิดขึ้นนั้น อาจจะสูงที่สุดก็ว่าได้